Yoryingonlines สาลินี ปันยารชุนสวัสดีค่ะเอาละค่ะในเดือนนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าเป็นเดือนของสตรีสากลสัปดาห์นี้ดิฉันขออนุญาตเล่นสีขาวเป็นธีมเลยนะคะเพราะว่าผู้หญิงจะเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นในเรื่องของการเมืองระดับโลกในเรื่องของเศรษฐกิจระดับโลกเพราะฉะนั้นให้เป็นสีขาวเป็นสีแห่งความบริสุทธิ์กันเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะวันนี้เลยนะคะจะมีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเป็นเรื่องที่ฮอตที่สุดในสัปดาห์นี้เลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของกัญชงกัญชา360 องศานะคะแต่เดือนที่เรื่องที่เขาโฟกัสกันก็คือว่าเรื่องของการเอากัญชามาทำเป็นอาหารค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นวันนี้ฉันมีแขกรับเชิญ2ท่านด้วยกันเลยนะคะโอ้โหแต่ละท่านนี่บิ๊กเบ้งบิ๊กเบ้งทั้งนั้นเลยจะมาให้ข้อมูลและความรู้ดีๆกับคุณนะคะสามารถเอาไปต่อยอดนะคะประกอบอาชีพได้เลยทีเดียวนะคะท่านแรกนะคะท่านเคยเป็นผู้นำนะคะของวงการ SME ประเทศไทยตอนที่ตัดสายสะดือ SME ในประเทศไทยเลยนะคะนั่นก็คือดร.จิตรพรเตชาชาญนะคะอดีตผู้ว่าอำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวของประเทศไทยนั่นเองนะคะท่านก็นะมีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะในเรื่องของการตลาดของวงการกัญชาและกัญชากับ SME ทำได้อย่างไรนะคะและเจ้าของร้านอาหารในประเทศไทยที่โอ้ยไม่รู้เลยว่ากัญชามันต้องทำยังไงต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมันจะถูกต้องตามกฎหมายจะเอาใบอนุญาตที่ไหนไม่รู้เลยท่านก็มีวิธีการแนะนำต่อยอดให้ด้วยนะคะส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะดร.ไซมอนนะคะดร.อารมณ์ดีนะคะเป็นผู้บริหารเป็นนักวิจัยนะคะว่าเมนูกัญชาเพื่อสุขภาพโอ้โหสามารถที่จะส่งไปให้กับคุณนะคะต่อยอดไปให้รับประทานได้ถึงบ้านนะคะหรือว่าจะไปต่อยอดในธุรกิจนะคะเป็นอาหารที่ผ่านจากการวิจัยมาด้วยนะคะในงานนะคะ Can House นะคะในงาน Can House Bar and Restaurant Preview นะคะเปิดตัวนะคะที่ร้านครัวอัปสรนะคะนี่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมลองดูนะคะว่าร้านครัวอัปสรเนี่ยนะเขาเปิดมาปุ๊บนะคะเขาต่อยอดนะคะ15 สาขามีเมนูนะคะอาหารนะคะที่ทำด้วยกัญชาเนี่ยเข้ามาเสิร์ฟในร้านเลยได้อย่างรวดเร็วเขาทำได้อย่างไรนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังหลายคนก็บอกว่าฉันก็อยู่บ้านนะฉันก็อยากจะมีธุรกิจอะไรแต่มันก็ทำอะไรมันก็ยากแล้วก็ลำบากเหลือเกินไม่หรอกค่ะคุณผู้ชมเพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะคุณขาดการต่อยอดแล้วก็เสริมเพิ่มเติมความรู้ทุกอย่างเราต้องต่อยอดด้วยความรู้นะคะเพราะฉะนั้นอย่านะคะ don't give up นะคะคุณจะต้องเรียนรู้นะคะในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์นะคะถึงแม้ว่าเชื่อไหมคะว่าคุณจะรู้อาหารเมนูอาหารคุณจะรู้อะไรมากที่สุดแต่ว่าคุณไม่รู้อยู่อย่างเดียวคือ ไม่รู้เรื่องการทำตลาดออนไลน์แบบจริงๆจังๆไม่รู้นะคะว่าเรื่องของการที่เราจะใช้เครื่องมือทำให้ทำงานของเราเนี่ยมันเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะคุณก็จะเป็นอุปสรรคขององค์กรของตัวคุณเององค์กรของคุณก็จะไปได้ช้าเพราะคุณไม่รู้แทนที่คุณจะต้องไปหาลูกค้าแบบโอ้ขับรถไปหาลูกค้าตลอดตลอดตลอดเฮ้ยถ้าเกิดสมมติคุณใช้เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยนะคะลูกค้าทั้งหลายเนี่ยจะพุ่งเข้ามาหาคุณถ้าคุณไม่รู้จริงเรียนต่อได้ค่ะเรียนรู้จริงๆจากคนที่เขารู้จริงๆนี่คือนโยบายที่ฉันทำตลอดเพราะฉะนั้นคือคนใกล้ๆดิฉันเนี่ยจะเป็นคนที่รู้จริงเก่งจริงแล้วเราก็ไปเรียนกับเขามาพอเรียนแล้วก็มาบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะคุณจะไปลงทุนในธุรกิจนะคะเป็นแสนเป็นล้านนะคะแต่ว่านะคะขอให้โอกาสตัวคุณเองนะคะกับมูลค่านะคะ490 บาทนะคะมีแค่เดือนมีนาคมนี้เท่านั้นหลังจากนี้แล้วนะคะก็จะปรับราคาเต็มสูบเลยทีเดียวนะคะเป็นของขวัญนะคะสำหรับนะคะนะคะเดือนนี้นะคะคือเดือนสำหรับนะคะวันสตรีสากลให้ราคาเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายนะคะเข้าไปดูเลยค่ะอาจารย์ซันนะคะกับ11เคล็ดลับวิชาถ้าคุณไม่รู้พนักงานคุณไม่รู้11วิชาและ11วิธีนี้นะคะคุณไม่สามารถที่จะพิชิตยอดขายตามที่คุณตั้งเป้าไว้ได้แน่นอนค่ะ 11 คอร์สออนไลน์ Facebook Google Web Sale Page TikTok Line OA Line My Shop การสร้างคอร์สเรียนออนไลน์ การตัดต่อวิดีโอและภาพ เทคนิคการยิง ad เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับออนไลน์และออฟไลน์ สิ่งสำคัญในการทำโฆษณาออนไลน์ ใน Digital Marketing 2021 11 บทเรียนออนไลน์ ครบสมบูรณ์แบบที่คุณต้องรู้ที่คุณต้องเข้าใจที่คุณต้องเป็นสอนโดยมือโปรอาจารย์สถาพรวิสาขศาสตร์วิศวะคอมพิวเตอร์ผู้เชี่ยวชาญสอนตั้งแต่ขั้น1จนถึง Advanced สอนเข้าใจง่ายนำไปใช้ได้ผลทันทีอัปเกรดและปี 2021 เรียบร้อยแล้วรับจำนวนจำกัดแค่100 คนเท่านั้นติดต่อรายละเอียดทางเพจด่วน เอาละค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รักค่ะแขกรับเชิญนะคะอยู่กับเรานะคะที่งาน Can House นะคะก็มีโอกาสไปสัมภาษณ์กันมานะคะโอ้โหต้องใช้นะคะวิทยายุทธในการที่แบบว่าจะต้องไปจัดการแต่ละท่านเพราะวันนั้นงานวันนั้นเนี่ยนะคะโอ้โหผู้คนเยอะมากทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเรามานะคะตั้งใจฟังนะคะดร.จิตรพรเตชาชาญจะให้ข้อมูลด้านการตลาดที่น่าสนใจนะคะว่าทำไมเราไม่ควรจะมิสนะคะเวฟนะคะกัญชาเป็นยาและเป็นอาหารนะคะนี่แหละค่ะเป็นอาหารสำหรับคนเราดีๆนี่เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้นะคะเรียนเชิญให้พบกับท่านเลยค่ะ เอาละค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็จะอยู่กับประธานบอร์ดนะคะของ Medical นะคะ IDA Medical นะคะจะได้เรียนถามนะคะว่าทำไมท่านนะคะถึงได้ตัดสินใจนะคะเข้ามาลุยโปรเจกต์นี้นะคะกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขออนุญาตเรียนถามนะคะดร.จิตรพรนะคะเตชาชาญว่าทำไมถึงมีความสนใจเข้ามาในธุรกิจของ Cannabis คะ
ค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะรวมทั้งเรื่องกัญชาเนี่ยเราเรียกว่าเป็นเทรนด์นะคะในอนาคตนะคะเพราะว่าคนเราเนี่ย ปัจจุบันนี้นะคะก็มีอายุยืนยาวขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราต้องรักษาสุขภาพนะคะแล้วกัญชาเนี่ย นอกจากว่าคนจะเข้าใจกันว่าเป็นสารยาเสพติดอย่างเดียวแล้วเนี่ย จริงๆแล้วกัญชากัญชงเนี่ยมันสามารถทำให้ ร่างกายสุขภาพดีแล้วก็ถ้าเรื่องการแพทย์ก็รักษาโรคนะคะโรคต่างๆได้ดีอย่างยิ่งค่ะโรคไมเกรนลมชักหรือว่า โรคเกี่ยวกับเรื่อง ทางด้านเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ค่ะนะคะและในส่วนที่ในอดีตเนี่ยท่านเคยได้ช่วยดูแล SME นะคะแป๊บนึงนะคะพี่นิ่มถ่ายอยู่พี่นิ่มถ่ายอยู่ แป๊บนึง โอเค ใน อย่าเพิ่งยกเก้าอี้นะคะยกเก้าอี้อย่าเสียงดังพี่นิ่มค่ะพี่นิ่มช่วยเอื้องหน่อยนะคะอย่าเพิ่งยกเสียงดังนะคะค่ะ ในฐานะที่ท่านเคยได้ควบคุมนะคะในส่วนของ SME ทั่วประเทศเลยเนี่ยค่ะคิดว่าตัวกัญชาเนี่ยมันจะมีผลนะต่อเศรษฐกิจในรากหญ้าตรงนี้เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ กัญชาเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าความต้องการของตลาดจริงๆแล้วมีเยอะมากในทั่วโลกนี่นะคะจะมีสักประมาณ 3.1 ล้านล้านนะคะมูลค่านะคะล้านบาทล้านบาทนะคำนวณมาเป็นบาทแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วช่องว่างทางการตลาดเนี่ยของบ้านเรายังเหมาะสมที่จะเอากัญชาเข้าไปในการปรุงอาหารหรือว่าทางด้านสุขภาพต่างๆที่เราเรียกกันว่าอาหารเป็นยานะคะเพราะฉะนั้น ทางด้าน SME เนี่ยค่ะถ้าหากว่าขวนขวายนะคะอยากที่จะ ทำให้มีราคาของดีขึ้นนะคะก็อาจจะ มีเมนูต่างๆที่เป็นอาหารหรือว่า สำหรับที่จะใช้ในการเครื่อง ความงามหรือว่า ชะลอวัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวก SME เนี่ยก็จะมีโอกาสได้ช่องว่างตรงนี้นะคะสามารถจะมีเขาเรียกว่า Product นะคะผลิตภัณฑ์ต่างๆเพิ่มมากขึ้นค่ะแล้วอย่างยิ่งอ่ะจริงๆแล้วเนี่ย อันเรื่องอันนี้นะคะไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ใครๆก็ทำได้จริงๆแล้วมันเป็นงานวิจัยที่เราได้จากมหาวิทยาลัยร่วมกับทางมูลนิธิทางด้านวิจัยและการบริการการศึกษานะคะซึ่งทางบริษัทเราเนี่ย ไอด้าเมดิคอลเนี่ยได้นำเอาผลงานการวิจัยมาสร้างสรรค์นะคะเป็นเมนูต่างๆนะคะเมนูกัญชารสเมนูกัญชานิยมและเมนูกัญชราซึ่งคิดว่า SME หรือผู้ประกอบการทั้งหลายนะคะสามารถที่จะ ใช้เมนูต่างๆคือติดต่อกับทางบริษัทเราก็ได้เราจะได้ ให้คำแนะนำต่างๆเพราะว่า ส่วนผสมอันนี้เราได้ทำการวิจัยมาแล้วเมนูต่างๆวันนี้ที่เราเอามาร่วมงานกับ ครัวอัปสรเนี่ยนะคะ25 เมนูด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสทางธุรกิจนะคะมีอีกเยอะเลยค่ะค่ะ
โอเคนะคะ แล้วในส่วนของนะคะ Can House Partner ตัวนี้นะคะ คุณแม่คิดว่านะตัวนี้เนี่ยคะมีการส่งผลต่อ บรรดาพวกร้านอาหารยังไงบ้างคะ
ค่ะCan House นะคะเราเรียกว่า Can House Bar and Restaurant เมนูอันนี้เนี่ยเราเรียกว่าเมนูที่สร้างสรรค์โดย Can House นะคะก็คิดว่าเป็นมีประโยชน์นะคะ เพราะว่ามันมี Product ที่เราแยกเป็น segment นะคะ segment ต่างๆตามที่เรียนเอาไว้แล้วเนี่ยนอกจากนั้นยังมีเขาเรียกว่าน้ำผลไม้นะคะแล้วก็มีไวน์มีเบียร์อะไรต่างๆด้วยซึ่งอันนี้ค่ะมันก็จะเหมาะกับ บุคคลตาม segment ไปนะคะค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ผมเป็นนักวิจัยอาหารนะครับ แล้วก็สไตลิสต์อาหารที่ทำจากกัญชานะครับ ประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้จากการเดินทางไปทั่วโลกนะครับ ก็ได้เรียนรู้จาก หลาย ๆ ที่ จนเป็นองค์ความรู้นะครับ ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับ แต่ได้โอกาส เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้ว ผม มีโอกาสน่าจะ 7 ปีเนาะผมมีโอกาสได้ลิ้มรสกัญชาที่ดูดสนั่นเมืองเลย นะครับ ก็ที่เนเธอร์แลนด์แล้วก็ที่อเมริกา นะครับ จากนั้นผมก็เข้าใจว่านี่คือธุรกิจ ผมก็เริ่มศึกษาเรื่องนี้มานะครับ จนกระทั่งรู้แล้วว่า นะครับ กัญชาไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเราคิดครับ วันนี้ผมนึงหลากนำเสนอองค์ความรู้โดย IDA Medical นะครับ IDA Medical อย่างท่านประธานนะครับ ได้บอกไปแล้วว่าเป็นผู้นำธุรกิจด้าน wellness นะครับ wellness คือธุรกิจสุขภาพดี เราเน้น segment ที่อาหารเป็นยา นะครับเราเน้น segment นี้นะครับแล้วก็การแพทย์ไลฟ์สไตล์การแพทย์ lifestyle medicine ท่านคงเข้าใจแล้วว่าเป็นยังไงการแพทย์ lifestyle medicine ตอนนี้ได้แพร่หลายแต่พวกเราเรียกกันผิด ก็คือทำยังไงให้เราสวยทำยังไงให้เราสุขภาพดีโดยใช้ศาสตร์ทั้งหมดเลยทั้งอาหารทั้งยาทั้งหมอทั้งอะไรครบหมดแต่เน้นธรรมชาติบำบัด นะครับตอนนี้ที่เมืองนอกคิดมากไอด้าเมดิคอลจะเป็นผู้นำเรื่องธุรกิจนี้ครับนะครับในประเทศไทยเราเริ่มเตรียมการมากันได้5 ปีแล้วนะครับเราก็ได้เริ่มวิจัยการปลูกกับมูลนิธิวิจัยนะครับแล้วก็มหาลัยสุรนารีมาได้2 ปี นะครับใบกัญชาถูกต้อง ตอนนี้ข่าวมันลวงเยอะท่านต้องช่วยนะครับก็คือประชาชนสามารถปลูกได้ ครอบครองต้นรากใบได้ แต่ครอบครองดอกไม่ได้ ปลูกเสร็จแล้วก็ต้องไปถวายวัดถวายโรงพยาบาล <laughs> แล้วท่านจะปลูกไปทำไม นึกออกไหมครับสุดท้ายแล้วพวกเราที่ขออนุญาตถูกต้องก็จะต้องเป็นคนเอาใบมาให้ท่าน หรือถ้าต้มในครัวเรือนก็ไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้เนื่องจากว่าเราต้องรีบแถลงข่าวโดยเร็วครับโดยพี่เอื้อง <coughs> ได้บอกว่าควรจะแถลงข่าวเพราะว่าตอนนี้คนสับสนหมดแล้ว เปิดอาหารเพียงแต่คุณเอาแค่ใบกัญชามาโป๊ะหน้า และคุณบอกว่านี่เมนูกัญชาแล้วมันไม่ใช่ นะครับไม่ใช่ครับ แต่ตอนนี้มีหลายเมนูที่ทำกันนะครับก็คือเอากัญชามาต้มอันนี้ถูกต้องแต่มันแค่เอามาต้มซึ่งใบมันออกมาไม่หมด นะครับวันนี้ผมบางท่านได้ไปถ่ายรูปที่ผมสาธิตแล้ว เพื่อไม่ให้ท่านเสียเวลานะครับเวลาทำ table chef นี้นะครับให้คิดว่าทั้งหมดนี้ปลอดภัยหมดนะครับ แล้วก็ถูกกลั่นกรองมาแล้วไม่มีอาการแพ้ใดๆทั้งสิ้น ใบกัญชาปลูกด้วยออร์แกนิก นะครับเป็น medical grade นะครับ medical grade ที่เหลืออยู่แห่งเดียวเท่านั้นด้วยนะครับอันอื่นไม่ใช่นะครับเพราะว่าสารตกค้างมีครับ การทำ medical grade กัญชาห้ามมีสารตกค้างนะครับโลหะหนักห้ามเป็นอันขาดสารพิษห้าม เพราะงั้นของกลางไม่เอามาทำยากับอาหารนะครับเพราะจะมีสารพิษเชื้อราอัลฟาท็อกซินมะเร็งชัดๆนะครับให้ท่านเข้าใจตรงนี้ ผมไม่ได้เก่งมากมายแต่ผมเรียนรู้นะครับผมอยากแบ่งปันพวกพี่ๆทุกคนในวันนี้นะครับ ไอด้าเมดิคอลนะครับ ก็แนะนำไปแล้วนะครับผมไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับทีนี้เมื่อ table chef สื่อมวลชนทุกท่านให้ทำตามผมนะครับ เราจะเสิร์ฟท่านด้วย ชาที่ต้มด้วยใบกัญชาอายุ2 เดือน มี THC อยู่ พอสมควร นะครับผมต้องอธิบายท่านให้เข้าใจก่อน คำจำกัดความของผมแบ่งกัญชาเป็น3แบบนะครับแบบแรกคือกัญชาที่เรียกว่ามาริฮวาน่า หรือ weed ที่ดูดกันอันนี้ High THC แล้วมีอาการเมาอันนี้ผิดกฎหมายถ้าไม่ได้ปลูกเพื่อการแพทย์อันที่สองผมเรียกว่า hemp ก็เป็นกัญชาชนิดหนึ่งแต่มี High CBD THC ไม่เกิน 0.2% อะไรประมาณนี้ตามกฎหมายนะครับและอีกอันหนึ่งผมเรียกกัญชง เรียกตามผมง่ายกว่า กัญชงคือตัวที่มาทำไฟเบอร์ซึ่งท่านเอามาทำแมสนี่แหละครับนี่แหละครับไฟเบอร์ทำอะไรเนี่ยนะครับทำเสื้อทำอะไรได้เราจะได้แยกให้ชัดๆนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้น ในกัญชาเราเรียกว่าทองคำเขียวเพราะอะไรครับเพราะมีสารอนุมูลอิสระและสารเคมีที่เรียกว่าสารออกฤทธิ์ไม่น้อยกว่า400ชนิดในใบกัญชา โดยเฉพาะกัญชามีสารที่เรียกว่า แคนนาบินอยด์ อยู่120ชนิดขึ้น สารตัวนี้แหละครับคือสารวิเศษต้านอนุมูลอิสระ สารตัวนี้จะเป็นคนกระตุ้นที่เรียกว่ากระตุ้นระบบกัญชาในร่างกายมนุษย์เรามีระบบกัญชานะครับ ในร่างกายของเราชื่อว่าระบบ endocannabinoid กัญชาจะกระตุ้นตัวนี้ให้ทำงานร่วมกับ endocannabinoid receptor ร่างกายมนุษย์เราจะมีต่อมต่างๆอยู่ในร่างกายกระจายอยู่ทั้งหมดเลยครับเรียกว่าตัว endocannabinoid receptor ตัวนี้จะกระตุ้นให้ร่างกายฟื้นฟูสภาพทั้งหมด นะครับทำไมเหรอเร่งเหรอ หยุดเลยไหมล่ะ มันต้องใช้เวลานะพี่เอื้องมันเร่งไม่ได้นะมันต้องใช้เวลานะ ผมต้องใช้เวลา นะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับพี่ครับ ครับ แต่ผมเลยลืมเลยถึงไหนแล้วเนี่ย เอานะ นะครับมีสารที่เรียกว่า receptor นะครับ การที่เขาวิจัยว่ารักษามะเร็งรักษาอะไรได้ทั้งหมดมันเกิดจากกระตุ้นร่างกายให้ฟื้นฟูสิ่งที่สึกหรอ ฟื้นฟูสภาพไม่ใช่เป็นรักษาแบบนั้นนะครับ เน้นสมองและอัลไซเมอร์จะดีมากด้วยนะครับงานวิจัยต่างประเทศเพราะฉะนั้นท่านเข้าใจให้ถูกต้องนะครับอันผมอธิบายง่ายๆเนาะแบบนี้เนาะ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อสารที่เรียกว่า endocannabinoid 100 กว่าชนิด มาสร้างให้ท่าน นี่แหละคือมาทำอาหารมาทำอาหารเป็นยามาทำเป็นอาหารสุขภาพมาทำเครื่องสำอางมาทำอะไรทั้งหมดนี่คือไฮไลท์ครับ โอเคนะครับไม่ใช่แค่เอาใบมาโปะอย่างเดียวผมขอเชิญพวกทีมงานทุกคนครับเสิร์ฟด้วย ชาที่ต้มจากใบกัญชาถูกกฎหมายอายุ2 เดือนกว่าเป็นใบกัญชาระหว่างกิ่ง มี THC สูงดื่มและอารมณ์ดีเชิญครับ
เอาละค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับดรโชติอนันต์นะคะดรโชติอนันต์นะคะหรือดรไซมอนนะคะตอนนี้
นักวิจัย
ใช่ค่ะเป็นทั้งนักวิจัยเป็นทั้งผู้ก่อตั้งนะคะ AIDA Medical นะคะคราวนี้เนี่ยก็มีโปรเจกต์ที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากจะทำเมนูกัญชาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คนเนี่ยนะคะอยากขายอาหารที่ทำด้วยกัญชาแต่ทำไม่เป็นนะคะดรก็อุตส่าห์คิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะเพื่อช่วยชาติดรช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับตอนนี้ Can's House Bar and Restaurant ได้รับมอบหมายจาก AIDA Medical และก็มูลที่วิจัยได้นำผลงานวิจัย นะครับเมนูอาหารสุขภาพหรืออาหารเป็นยานะครับมาแปรรูปเพื่อผลิตและจำหน่ายและก็แบ่งปันองค์ความรู้ให้กับประชาชน การทำเมนูอาหารเป็นยานั้นจะต้องตระหนักถึงหลักวิชาการครับคุณเอื้องครับ
ค่ะ
ก็คือหลักวิชาการคืออะไรหลักวิชาการคือไม่ใช่คุณเอากัญชามาต้มต้มต้มแล้วเอาใบกัญชานี่ไปโป๊ะไปโป๊ะ
อ่า
มันไม่ใช่
ค่ะ
คุณจะต้องทำยังไงที่คุณจะนำสารอาหารหรือสารต้านอนุมูลอิสระหรือสารที่เรียกว่าเอนโดคาบินอยด์จากกัญชามาให้ได้ไม่น้อยกว่า120ชนิด
โอ้โห120ชนิด120ชนิดนี่มันรวมอยู่ในกัญชาอย่างเดียวเลย
อย่างเดียว
โอ้พระเจ้า
ชาเขียวราสเบอร์รี่กรีนเบอร์รี่อะไรคุณทั้งหลายเนี่ยแบล็คเบอร์รี่มีอยู่ 3-4 ตัวเท่านั้น
อืม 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 ค่ะ อืม
แต่กัญชามันดันมี100กว่าชนิด
โอ้โหเพราะจะ
อันนี้ไม่รวมสารเคมีที่มีพบอันอื่นด้วยนะอีกรวมแล้ว
โอ้โห
400ถ้าเพราะกัญชานี่100กว่า
เอามิน่าล่ะอาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าว่า
แล้วท่านทำยังไง
เออค่ะโอเคทำไงคะ
จะเอา200กว่าชนิดออกมาในเมนูอาหารไทยให้ทำทั้งหมดให้ประชาชนชาวไทยได้เข้าถึง
อืม ค่ะ
ได้ใช้ประโยชน์จากกัญชาให้มากที่สุดไม่ใช่แค่เอาใบไปแปะแล้วก็กินเหมือนกับกินใบเฉยๆเนี่ย
ค่ะ อืม
ดังนั้นต้องเอาหลักวิชาการมาเกี่ยว
โอ้โอเคเดี๋ยวนะเพราะฉะนั้นคือการที่คนเข้าใจว่าเฮ้ยเอาใบมาต้มยำทำแกงทอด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 กินก็เหมือนกันไม่เหมือนกัน
เอามาได้อันนี้คือสูตรพื้นบ้านเราต้องเคารพภูมิปัญญาชาวบ้าน
อ่า ค่ะ ค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้าน
เอากัญชามาทอด
อ่า
มาต้มนี่คือการ extract แบบธรรมชาติ
ต้มมาตุ๋น อ่าโอเคการกลั่นแบบธรรมชาตินะ
extract คือสกัดแบบธรรมชาติเลย
อ่าค่ะ เออค่ะ
มันจะดูดออกมาเลยทำธรรมชาติอันนี้ท่านจะรู้สึกอร่อยต้มไก่ต้มเนื้อท่านอร่อยมาก
อ่า ค่ะ อ่าค่ะค่ะ
แต่การทำเอากัญชามาถูกต้องเนี่ยมันจะต้องใช้วิทยาศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้คือเราไม่ได้อาศัยการต้มการอะไรอย่างเดียวทำหลายอย่าง
ค่ะ อ่าโอเค
มันถึงได้25เมนู
อ่าค่ะ
ทำอย่างไรที่จะเอาสารสกัดเอนโดคาบินอยด์หรือสารแคนนาบินอยด์
ค่ะ
จากกัญชา100 กว่าชนิดเอามาให้ประชาชนได้บริโภค
ค่ะ ค่ะ
ต้องใช้สูตรที่เป็นงานวิจัย
อ่าโอ
มาผลิตและแปรรูปอาหาร
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอาหารนะคะที่มาจากนะคะ Can House นะคะ Partners ที่จะให้แบบว่า support การขายทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะก็นะคะจะต้องมาจากนะคะจะต้องมาจากเมนูของเราเนี่ยโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคราวนี้ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะร่วมนะคะอยากจะร่วมงานอยากจะใช้ด้วยนะคะต้องทำยังไงคะ
ใช่ ตอนนี้เราไม่ใช่เชฟนะครับทุกท่านเป็นเชฟหมดง่ายมากเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านติดต่อมาที่ Can House หรือ Ida Medical
ค่ะ
ท่านสามารถเป็นตัวแทนนำเมนูอาหารทั้ง 25 ชนิดนี้
อืม
ที่ถูกต้อง
ค่ะ
ทุกอย่างที่เป็นสูตรเฉพาะของเราเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาไปปรุงที่บ้านให้พ่อให้แม่กิน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปเปิดร้านอาหารได้เลย
ค่ะ
มีร้านอาหารอยู่แล้วเอาเมนูนี้ดึงคนเข้าไป
อาโอเค
ผมแบ่งกำไรให้แบ่งผลประโยชน์ให้หมด
โอ้โฮ อานะคะ
นะครับโดยอันนี้นะครับเราต้องการเจตนารมณ์ของเราอยู่แล้วเราต้องการแบ่งปันประสบการณ์และก็องค์ความรู้ให้กับวิสาหกิจชุมชนให้ชาวบ้าน
ค่ะ
ให้ประชาชนได้เข้าถึงที่ถูกต้อง
อา
ท่านไม่ต้องเหนื่อยเลยเราส่งไปถึงบ้านท่าน
ค่ะ
ไปส่งถึงครัวท่านแบ่งเชฟนี้ทำปกติก็ทำไป และอันนี้นำเสนอเมนูที่เรียกว่า Can House เข้าไป
อือหือ
Can มาจาก Cannabis
ค่ะ
House เป็นบ้านกัญชา
อ่าโอเค
แล้วถูกต้องหอมหวนไหมแล้วก็สารอาหารครบถ้วน
ค่ะ ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งในองค์ความรู้นะคะที่ Can House Partner นะคะเอามาแชร์กันนะคะเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนชาวไทยนะคะแล้วก็เศรษฐกิจของเราเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของชาวไทยด้วยกันนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะก็แอบมีนะคะเห็นนะคะว่าเมนูนั้นโฉมหน้าค่าตาเมนูน่ารับประทานเป็นแบบนี้เลยทีเดียวนะคะโอ้โหทั้งสเต็กนะคะขาหมูนะคะแล้วก็นะคะกากหมูทอดนะคะมีปลาสลิดนะคะมีปลาสลิดกัญชาอีกต่างหากอุ้ยอันนี้อร่อยมากเลยนะคะถอยมาละ490 บาท <laughs> เอาละค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะสรุปนะคะว่านะคะเขาแบ่ง category เมนูเอาไว้3รายการน่าสนใจมากค่ะคือเมนูกัญชารสสำหรับวัยรุ่นนะคะอาหารสุขภาพแต่ว่ายังมีความสนุกสนานอยู่นะคะเมนูกัญชานิยมสำหรับคนทำงานแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะและเมนูที่3นะคะเมนูนี้ชอบมากเลยนะคะเมนูกัญชราเอาละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครสนใจอยากจะต่อยอดนะคะในเรื่องของธุรกิจนะคะคุณก็ไปติดต่อกันได้นะคะหรืออยากจะดูแลสุขภาพของตัวคุณเองก็ติดต่อไปได้เลยนะคะที่นี่เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ใส่ไว้ให้แล้วนะคะข้างๆกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณเลยทีเดียวนะคะสำหรับสื่อมวลชนที่ตอนนี้ให้ความสนใจนะคะในโปรเจกต์นี้มากๆเลยนะคะนี่ล่าสุดเพิ่งเข้าไปดูนะคะในเพจ SME Thailand นะคะก็เข้ามาลงข่าวนี้ด้วยนะคะเช่นเดียวกับ Manager นะคะแล้วก็มีทั้ง Daily Mirror นะคะแล้วก็สนุกอุ๊ยเยอะแยะมากๆเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะ Yorying .online เราจะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้กับคุณนะคะได้ต่อยอดความคิดแล้วก็ต่อยอดธุรกิจของคุณด้วยค่ะฟังไปสนุกไปมันไปฮาไปกับสาลินี ปันยารชุน Yorying .online ค่ะ